สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้ถึงเวลาต้องตัดแล้วนะคะ ต้นกวางตุ้งต้นนี้ ตัดไปทำกับข้าวได้แล้วค่ะ ต้นใหญ่มากๆ สดกรอบมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาตัดไปต้มจับฉ่ายให้เด็กๆกันนะคะ ตอนแรกกะว่าจะเก็บเอาไว้โชว์เอาไว้นานๆ สวยและสดกรอบมากเลยค่ะ แล้วก็จะตัดผักกาดขาวไปด้วยนะคะ ผักกาดขาวก็สวยมากเลยค่ะ สดกรอบมากเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ผักกำลังทยอยเก็บไปทำกับข้าวได้แทบจะทุกวันเลยนะคะ ขนาดปลูกไว้ไม่เยอะก็กินแทบจะไม่ทันแล้วค่ะ สวยมากเลยค่ะ วันนี้มะละกอก็สามารถจะเก็บได้ สองสาม ลูกนะคะ มะละกอต้นนี้หวานกรอบมากเลยค่ะ เมนูวันนี้ได้แล้วค่ะ ผักเอาไปต้มจับฉ่ายให้เด็กๆ จะมีกวาง ผักกาดขาวกวางตุ้งนะคะ ผักกาดขาวค่ะ แล้วก็กวางตุ้งค่ะ กวางตุ้งต้นนี้เดี๋ยวบีจะลองชั่งดูนะคะว่าจะได้น้ำหนักเท่าไหร่ เพราะว่าต้นของเขาใหญ่มาก กวางตุ้งกวางตุ้งต้นนี้ต้นเดียวสามขีดค่ะ ต้นเดียวสามขีดนะคะ วันนี้จะมีกวางตุ้งผักกาดขาวแล้วก็จะมีมะละกอค่ะ ได้มะละกอสามลูก บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ